สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาต่อกันนะกับเรื่องของ แอนอรดี วันนี้จะพูดถึงแอนอรดีล้วนๆเลยนะครับแอนอรดีหมอลำใจเกินร้อย แอนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยนะครับ หน้าตาสวยตาคม ปากนิดจมูกหน่อย ตัวจริงจะเป็นผู้หญิง มี ผิวพรรณที่ดีนะครับแล้วก็มีน้ำมีนวล นะไม่ผอมจนเกินไป เรียกได้ว่าตัวจริงกับในทีวีไม่เหมือนกัน ในทีวีเรามองเนี่ย หรือตามสื่อต่างๆที่เราดูเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าบางสื่อ กล้อง นะครับทุกมุมที่เขาถ่ายอาจจะถ่ายออกมา ทำให้ศิลปินดูตัวบวม ดูขาใหญ่บ้างดูสะโพกใหญ่ดูตัวหนา จนทำให้เกิดมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงเลยนะครับแต่ถ้าใครได้ไปเห็นแอนอรดีตัวจริง ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นผู้หญิงที่สวยคม แล้วก็เป็นคนที่ผิวพรรณดีมีน้ำมีนวลหุ่นกำลังดีครับไม่อ้วนจนเกินไปไม่ผอมจนเกินไปกำลังดีจริงๆหน้าเล็กนิดเดียวสวยมากๆสำหรับศิลปินที่ชื่อ แอนอรดีนะครับหวานใจของพ่อบอยศิริชัยเนาะ ในเรื่องของวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราก็เคยพูดกันบ่อยๆในเรื่องของการบูลลี่ในเรื่องของการ เหยียด เรื่องรูปร่างของศิลปินนะครับแล้วก็เรื่องของการแซววิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบนะเหมือนกับมีคน วิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาศิลปินที่เรารักอย่างแอดดิวเนี่ยจะชอบแอนอรดีมากๆถ้าเกิดว่าเห็นใครมาพูดถึง พี่แอนแบบนี้นะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่า ทำไมเขาต้อง มาใส่ร้ายคนที่เรารักด้วยนะอย่างเช่นเราไปเห็น บุคคลท่านหนึ่งบอกว่าแอนเนี่ยทำไมอ้วนจังไม่เห็นสวยเลยเห็นในสื่อแล้วแบบว่าโอ้โหขาใหญ่มากตัวใหญ่นะแล้วก็แบบตัวหนามากๆเลย ไอ้คนฟังอย่างเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องมาว่ากันด้วยถ้าไม่ชอบ ก็เงียบๆหรืออยู่เฉยๆดีกว่า อย่าเอาเรื่องเหล่านี้มาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้วิพากษ์วิจารณ์ให้กับคนฟัง บางคนที่เป็นผู้ฟังเขาฉลาดนะ แล้วคนฟังสมัยนี้ไม่ได้คนโง่นะครับไม่ใช่คนโง่หรือไม่ได้เป็นคนโง่อะไรแต่อย่างใดนะเขาฉลาดมากๆด้วยที่เขาจะกลั่นกรองคนที่พูดดีหรือไม่ดีได้ เขาดูออก ยิ่งคุณพูดถึงศิลปินในทางที่เลวร้ายคนฟัง ก็จะคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณพูดในครั้งนี้ได้ในครั้งต่อไปคุณก็จะเอาไปพูดกับที่อื่นต่อนั่นเท่ากับการขยายวงกว้าง ขยายบทสนทนาให้กว้างกว่าเดิมโดยคุณเอาเรื่องของแอนอรดีในทางที่ไม่ดี นะครับหรือพูดให้เขาเกิดความเสียหายไปขยายฐานวงกว้างให้มากกว่าเดิม นะเหมือนกับคุณคุยกับเราได้เนี่ยคุณก็ไปคุยกับคนอื่นได้คุณก็เป็นคนชอบเมาส์นี่ใช่ไหมครับคุณก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ได้ทำไมล่ะครับถามหน่อยศิลปินไปทำอะไรให้ แอนอรดีเนี่ยเขาเป็นคนสวยเป็นคนหน้าตาคมนะ แอดมองไม่เห็นเขาจะอ้วนตรงไหนไม่เห็นเขาจะขาใหญ่ตรงไหนเพราะตัวจริงเราก็ไปดูกันแล้วเราก็เห็นกันแล้วตัวจริงขาเล็กนิดเดียว หุ่นก็ไม่ได้อ้วนครับแต่เป็นที่กล้อง เป็นที่กล้องครับท่านผู้ชม ขอย้ำตรงนี้เลยว่าเป็นที่กล้อง แอดไม่ได้จริงจังหรือไม่ได้อินหรือดราม่าแต่อย่างใดนะครับแต่มันมีคนที่คอมเมนต์แบบนี้จริงๆเนี่ยเราเอามาให้ดูกันเห็นไหม มันมีคนคอมเมนต์แบบนี้จริงๆนะครับว่าต้องชมอย่างเดียวไม่งั้นเดี๋ยวทัวร์ลง เซลลูไลท์เหมือนฉันเลยนะแต่ละคน อ่ะเอาข้อความแรกก่อนต้องชมอย่างเดียวไม่งั้นเดี๋ยวทัวร์ลง คือเป็นอะไรกันมากหรือเปล่า จะ ไม่ต้องชื่นชมก็ได้นะ จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้แต่ขอให้อยู่ในความพอดีแล้วคุณก็ต้องไปเห็นหน้างานจริงๆไม่ใช่ว่าเที่ยวไปพูดนู่นพูดนี่เพราะคุณเห็นแต่หน้าสื่อ เห็นแต่หน้าสื่อแล้วคุณไปตัดสินเขาแต่ตัวจริงแอนไม่ได้ขาใหญ่ขนาดนั้น นะครับถ้าคุณไม่เห็นของจริง อย่าเม้นอะไรแบบนี้ออกมานะคุณอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะเขา ไม่ได้ไปอ้วนบนหัวใครไม่ได้ไปกิน แล้ว อ้วนบนหัวใครนะครับเขาจะอ้วนขึ้น ในเชิงความเป็นจริง มันก็ไม่ได้ ไปเดือดร้อนใครเพราะว่าศิลปินเรามองมุมกว้างๆเนาะ การที่เขาใช้พลังงาน inner ข้างในเนี่ยมันต้องเติมด้วยพลังงาน พลังงานก็ต้องอัดแน่นไปด้วยข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมนมเนยทุกอย่างเขาคือคนครับเขาคือศิลปินเขาคือมนุษย์คนหนึ่งที่เขาต้องการเติมพลังก่อนขึ้นโชว์ถ้าเขาไม่กินเขาไม่ทำการเติมพลังเขาก็โชว์ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอาศิลปินก็เหมือนคนก็ต้องกินนะบางครั้งเนี่ยเราไปเห็นสื่อนะครับต่างๆถ่ายรูปออกมาอาจจะมีตัวอ้วนตัวบวมขาใหญ่นะครับถ่ายช้อนล่างขึ้นบนบนลงล่างอะไรก็แล้วแต่บางคนก็ว่าหัวโตมั่งนะถ่ายช้อนล่างขึ้นบนก็ว่าขาใหญ่บ้าง มันเกิดจากกล้องครับผมแต่ไอคนที่ไม่รู้จริงเนี่ยก็ไปพูดกันแต่ถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมาถ้าเกิดศิลปินอย่างแอนอรดีอ้วนขึ้นมา มันไปผิดตรงไหนอ่ะมันไปผิดอะไรกับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ถามหน่อยมันผิดมากเลยมันเหมือนไปฆ่าใครตายเลยหรือไงอันนี้คือไม่เข้าใจจริงๆนะครับคือเราจะอธิบายให้ฟังนะว่า ช่วงชีวิตหนึ่งสมมุตินะเขาเคยหุ่นดีเคยผอมเคยสวยแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งเขาอยากจะอ้วนบ้างอยากจะกินเข้าไปบ้างนะ อยากจะรับประทานอะไรเข้าไปในร่างกายเขาบ้างแล้วเขาเกิดตัวบวมหรือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น มันไปเดือดร้อนใครเพราะว่าปากของเขาท้องของเขาเงินของเขาแล้วก็กินในพื้นที่ของเขา กินในจุดของเขาในเวของเขาไม่ได้ไปกินบนหัวใคร เราอย่าไปเดือดร้อนกันเองสิครับ เราต้องทำความเข้าใจนะว่าต่อให้ศิลปิน จะอ้วนหรือจะผอมเขาก็คือคนเดิม คือนักร้องที่มีความสามารถที่มีสามีก็คือบอยศิริชัยที่คือแอนอรดีที่เป็นที่น่ารักของแฟนเพลงที่มีนิสัยที่ดีที่น่ารักนะครับเรามองตรงนี้เราโฟกัสตรงนี้เราอย่าไปโฟกัสที่ว่าเฮ้ยเขาอ้วนขึ้นทำไมคนเรามันจะอ้วนนิดหน่อยมันจะเป็นอะไรไปอะครับถามหน่อยมันจะเดือดร้อนอะไรมากมายอ้วนหน่อยก็ไม่ได้ก็มีดราม่าขาใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ก็มีดราม่าขึ้นไปอีกทำไมจะให้เขาขาสวยตลอดชีวิตจนเขา อายุ 60-70 ไปเหรอถามหน่อยจะไม่ให้เขามีอะไรที่แบบว่ามีข้อบกพร่องหรือมีเซลลูไลท์เพิ่มขึ้นเลยเหรอคนเรามันอายุมากขึ้นมันแก่ตัวลงมันก็ต้องมีหย่อนคล้อยเป็นธรรมดามันก็ต้องมีอ้วนขึ้นเป็นธรรมดาแต่นี่คือคุณนะครับไปตัดสินที่สื่อบางสื่อแล้วก็ไปมองที่กล้องนะครับดูกล้องถ่ายรูปออกมาเป็นแบบนี้คุณก็ตัดสินเขาแต่คุณไม่เคยเห็นเขาตัวจริงหรือเห็นเขาที่หน้างาน เพราะว่าหน้างาน หน้าเล็กนิดเดียวครับผมสวยแอดดิว confirm เลยสวย ตาโตหน้าคม ปากนิดจมูกหน่อยนะผิวพรรณดีมากครับคุณเคยเห็น บุ๋มปนัดดาหรือเปล่าเห็นตามสื่อเนี่ยดูตัวอวบๆตัวอ้วนๆแต่ว่าหน้าเขาสวยมากแต่ตัวจริงไม่ได้ตัวอ้วนไม่ได้อวบเลยนะแอดดิวเห็นใกล้ๆเลยพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ยสวยมากครับเหมือนนางงามจริงๆสมมติที่เขาได้มงกุฎ เขาสวยครับแอนอรดีก็หน้าคล้ายคลึงกับบุ๋มปนัดดาคือตาคมนะบอยก็ฉลาดเลือกผู้หญิงนะครับ บอยศิริชัยฉลาดเลือกผู้หญิงแล้วแอนอรดีเป็นคนที่ขยันทำงานเป็นคนที่ทำงานเก่ง ร้องเพลงเพราะและเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับต่อให้เขาจะอ้วนขึ้นมาอีกนิดนึง แอดดิวมองว่าเขาเป็นเหมือนซ้อนะ ซ้อก็คือจะมีน้ำมีนวล มีหน้าอกหน้าใจนะครับแล้วก็ผิวพรรณอวบอิ่มเต่งตึงสวยผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงวาสนาดีแล้วก็โง่เฮงดีนะครับลองเปลี่ยนมุมมองความคิดทัศนคติของพวกท่านใหม่บางคนนะครับอันนี้ไม่ได้เหมารวมนะบางคนก็มองว่าอุ้ยขาใหญ่ไปอ้วนไป แต่คุณรู้ไหมว่าการที่คุณไปว่าเขาไปบูลลี่เขาแบบเนี้ยไอ้พวกที่ไปบูลลี่เขาไปว่าเขาว่าขาใหญ่อ้วนไปทำไมตัวใหญ่ บางคนที่ไปว่าเขาเนี่ยยังไม่สวยเท่าเขาเลยเผลอๆเนี่ย คุณอาจจะผอมกว่าเขาก็จริงแต่คุณผอมแล้วคุณไม่สวยเท่าเขา เผลอๆคุณผอมแล้วไม่สวยเท่าเขาด้วย นะคุณอาจจะไม่ได้ขาใหญ่ไม่ได้อ้วนเหมือนเขาหรอกแต่เผลอๆคุณอาจจะผอมแล้วก็ไม่ได้สวยเหมือนเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนที่หน้าสวย แอนอรดีหน้าสวยนะครับเผลอๆคุณไม่ได้สวยเท่าครึ่งหนึ่งของเขาเลยเพราะอะไรเพราะว่าคนที่ไป วิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้คือคนมีปม คนมีปมนะครับคนที่ไม่รู้จักมารยาทในการพิมพ์ข้อความหรือคอมเมนต์ไม่รู้จักเก็บไม่มีความอดทนไม่มีวุฒิภาวะ นะครับ จิตใจอ่อนแอนะ ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงเห็นใครสวยไม่ได้เห็นใครขาใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องสนุกสนานโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของศิลปินผู้ถูกกระทำ ทำไมครับเอาใจเขามาใส่ใจเราสิถ้าเราเป็นศิลปินเป็นคนของสาธารณชนนะสาธารณชนประทานโทษครับลิ้นพันกันแล้วโมโหเดือด <laughs> ถ้าเราเป็นคนของสาธารณชนสมมตินะเราเป็นศิลปินเนี่ยเราก็อยากจะให้แฟนคลับเนี่ยชื่นชมในผลงานของเราเพราะเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราสื่อสารออกไปเนี่ย เราตั้งใจทำให้แฟนคลับนะครับ เราตั้งใจทำให้แฟนคลับ เขาต้องมีการบีฟก่อนขึ้นงานเขาต้องมีการทำการบ้านก่อนขึ้นงานหรือการวางแผน ก่อนขึ้นงานก่อนขึ้นไปมอบความสุขให้แฟนเพลงเขาทำการบ้านมาอย่างดีครับเขามีสติทุกครั้ง แต่ทำไมหลายคนหรือบางคนไปโฟกัสที่ขาใหญ่จังอ้วนจังทำไมอ้วนหุ่นไม่ดีเลยทำไมเฟะจังมีเยอะครับ บางคนก็บอกว่าเอวหายไปไหนก็มี ทำไมครับโฟกัสอะไรมากมายแล้วก็มีดราม่าอีกพอแอดออกมาพูดก็หาว่าทำไมศิลปินคนนี้ ติไม่ได้เลยหรือไงติเพื่อก่อสิต้องปรับปรุงสิต้องไปลดความอ้วนสิอ้าวก็คุณก็ต้องมองความเป็นธรรมชาติสิครับว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยอยู่ กับความเป็นจริงอยู่กับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่แล้วทุกคนล้วนต้องมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปบ้าง นะต้องมีรูปร่างที่ผอมมีแฟตขึ้นมามีเซลลูไลท์ขึ้นมาอ้วนบ้างผอมบ้างนะครับทั้งชีวิตเคยสวยเคยผอมเคยหุ่นดี อีกครึ่งหนึ่งของชีวิตอ่ะกูจะอ้วนกูจะ มีน้ำหนักเพราะกูกินกูใช้ความสุขของกูเต็มที่ในการที่กูเหนื่อยจากการทำงานมากูก็อยากจะกินนู่นกินนี่น้ำหนักตัวกว่าจะเพิ่มขึ้นมันไม่ได้เลยเหรอครับ คือคุณต้องวิพากษ์วิจารณ์ให้เขาไปแก้ไขเพื่อ ตัวคุณคนเดียวหรือยังไงฮะคุณเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าบางครั้งคุณต้องมองกว้างๆคุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิด แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตนะครับไม่ใช่ว่าให้ศิลปินเปลี่ยนเพื่อคุณ ไม่ใช่ว่าว่าไม่ได้ติไม่ได้ก่อไม่ได้ว่าได้ติได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตความเป็นจริงและต้องรู้จักมารยาทในการที่จะไปพิมพ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องหุ่นของใครครับ ต้องมีมารยาทนะครับบางครั้งการพูดตรงคอมเมนต์ตรงๆหรือจะติอะไรตรงๆบางคนไม่มีการศึกษาเนาะ เลยสะกดคำว่ามารยาทไม่เป็น แล้วก็หาข้ออ้างหาความชอบธรรมให้ตัวเอง ว่าเป็นคนที่แบบ ตรงๆเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะว่าเป็นคนของสาธารณชนเราเป็น ผู้ดูผู้รับชมเราสามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจตัวเองนะลองลูกคุณมึงไปเป็นศิลปินบ้างสิครับ คุณจะเข้าใจนะว่าเขาจะรู้สึกยังไงในเรื่องของวิพากษ์วิจารณ์ทำนายทายทักเรื่องรูปร่างหน้าตาคิ้วเคิ้วจมูกปากของคนอื่นนะลองคิดดูนะครับฉะนั้นการมีมารยาทการมีการศึกษา สำคัญมากๆครับอันนี้อยากจะฝากไว้เนาะยังไงก็รักแอนอรดีเหมือนเดิมรักพี่แอนนะครับเพราะว่าไม่อยากเห็นพี่แอนเจออะไรดราม่าแบบนี้เลยนะเพราะว่า ผ่านมากี่วันผ่านมาต้อง8-9 วันใช่ไหมฮะกับข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าเรื่องน้ำหนักตัวทุกวันนี้ก็ยังมีอีกนะยังไม่จบไม่สิ้นไปเจอ TikTok เนี่ยไปแคปมาแอดไปแคปมาให้ดูกันเนี่ยนะ ก็ยังมีอีกนะครับอันนี้5 วันที่แล้วเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการ วิพากษ์วิจารณ์ <laughs> เดือด คลิปนี้เดือด <laughs> โอเค โอเคก็เราก็จะมาพูดต่อๆกันแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะเราอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเราอย่าไปว่าร้ายเขาเลยอย่าไป ติเขาเลยในเรื่องของรูปร่างนะครับเพราะทุกคนเนี่ยตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนก็อาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างแต่ให้รู้ไว้เลยนะครับอดิว confirm ตรงนี้เลยว่าพี่แอนอรดีตัวจริงเนี่ยสวยมากๆแล้วก็ไม่ได้ขาใหญ่อย่างที่พวกท่านคิดนะครับ หุ่นดีผิวพรรณดีรูปร่างดีสวยตาคมทุกอย่างดีหมดนะครับอันนี้ขอ confirm เลยเนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ